โอเค แนะนำหน่อย
มีผักสลัดแล้วก็มีผลไม้ค่ะ
มีรายการอะไรบ้างครับ
มีสลัดโลค่ะ สลัดโลหมดแล้ว แล้วก็เป็น
อืม
เป็นสลัด
อันนี้เป็นของผลไม้บ่ลูก
เป็นรวมค่ะ
อ๋อ เป็นรวมเป็นเป็นสลัดผลไม้ ขายชุดเท่าขายชุดเท่าไหร่
สี่สิบบาท
สี่สิบบาท รับเงินสดหรือสแกนจ่าย
ได้หมดค่ะ
ได้หมดได้หมดว่ากันโอเค โอเค
ขายหมดแล้วค่ะมะม่วงแช่น้ำผึ้งกับขนมไทย
สวัสดีครับ
ไปได้ชิมได้เลยนะคะ
ไหนครับอยู่นี่ครับ อยู่ไกลๆ เอ้ากันไหนว่าไก่ย่าง
ไปได้ชิมได้เลยนะคะ กล้วยทอดค่ะไม่หวานมากแล้วก็ไม่หวานน้อยเกินไปค่ะ
ก็ว่าอยู่แถวสนามกีฬาครับ ครับ อ่าอ่า
ห้าสิบบาทค่ะ
อ่าขออ่าคุณครูขอขออนุญาตบันทึกวิดีโอหน่อยนะ
ขอบพระคุณครับ
ได้ค่ะ
ครับผม
นะคะก็จะมีอ่าเข็มปากด้วยนะคะ แล้วก็จะมีกิฟต์ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีพวงกุญแจด้วยนะคะยี่สิบบาทค่ะทำเองจากมือเลยนะคะ
อ่า ช่วยโปรโมทสินค้าหน่อย
อ่า อันนี้จะเป็นกล้วยทอดนะคะทำเองเลยนะคะ
ถุงเท่าไหร่ครับ
ถุงละยี่สิบห้าบาทค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็น
มีสองไซส์ให้เลือกซื้อครับ จะเป็นไซส์เล็ก 25 บาทแบบ
พอค่ะ
อันนี้ไซส์ใหญ่นะคะ
ทดลองชิม แล้วแล้วก็ไซส์ใหญ่ครับ แบบจุใจครับ 50 บาท
แล้วก็จะมีผัก
รับไซส์ไหน
ครับผม
ออร์แกนิกด้วยนะคะ
ดีครับ
ผักปลูกเองกับมือเลยนะคะปลอดสารพิษมากเลยนะคะ
ขอบพระคุณครับ
ผักขายยังไงครับ
อ่าถุงละสามสิบบาทค่ะสองถุงห้าสิบค่ะ
โอเค อ่า เดี๋ยวอุดหนุนช่วยเนาะ
แวะลองชิมได้เลยนะคะเผื่อถูกใจค่ะถุงละยี่สิบห้าบาทนะคะ
ค่ะ ขออนุญาตบันทึกวิดีโอหน่อยนะครับ ครับ อ่ะขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับอืมอันนี้ดอนงัว ครับ